เธอรู้ใช่ไหม
ดาเอนโดรฟินนะคะเขียนในใจร้องในเพลงค่ะสบายๆกันในช่วงภาคบ่ายนะคะ กับรายการบานไม่รู้โรยสวทพัทลุงสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพัทลุงค่ะช่วงนี้คงจะต้องเชิญชวนกันนะคะเที่ยวงานกาชาดงานสมโภชพระพุทธนิรโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศงานกาชาดประจำปีของดีเมืองลุงเรานะคะตั้งแต่วันที่6มาแล้วนะคะไปจนถึง15มิถุนายนค่ะมาเที่ยวมาชมมาชิมมาช็อปกันได้เลยนะคะของเขาบอกว่าของอร่อยเยอะใช่ไหมปีนี้ก็ไปเดินสำรวจมาแล้วเหมือนกันยังเดินไม่หมดคุณผู้ฟังเนื่องจากว่าฝนตกฝนไล่ก็เลยต้องกลับก่อนนะคะช่วงวันพิธีเปิดพอดีไปถ่ายทอดเสียงด้วยก็เดินไปแป๊บหนึ่งเดินไปโซนหนึ่งก็กลับนะคะยังเดินไม่หมดเลยนะคะเดี๋ยวไปอีกแน่นอนนะเพราะว่าปีนี้ก็ยังคง มีอะไรดีๆให้กับนักท่องเที่ยวเราเหมือนเดิมนะคะเพราะนั้นก็เดี๋ยวจะไปอีกนะคะเชิญชวนไปเที่ยวกันได้เดี๋ยวมาดูเรื่องนี้กันนิดนึงคุณผู้ฟังภารกิจท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อเช้านี้ท่านก็ได้ลงพื้นที่ไปติดตามการแก้ปัญหาน้ำกินน้ำใช้โครงการน้ำบาดาลตามแนวพระราชดำริ โดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ติดตามโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริณบ้านปากชัดหนองบัวตำบลหนองฝ้าย อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีค่ะโดยนายกรัฐมนตรีได้ชมนิทรรศการ จัดการน้ำบาดาลในพื้นที่แล้วก็โครงการน้ำบาดาลอันเนื่องมาจากพระราชดำริรวมถึงระบบผลิตน้ำบาดาลจุดบริการน้ำแร่จากนั้นชมวิดีทัศน์การจัดการน้ำบาดาลในพื้นที่รับฟังรายงานปัญหาภัยแล้งการจัดการน้ำบาดาลในพื้นที่ซึ่งเตรียมโครงการเสนอของงบประมาณเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในหมวดโครงการพื้นฐานด้านน้ำ12โครงการด้วยกันจำนวน 3,194 รายการนะคะงบประมาณทั้งสิ้น 14,859 ล้านบาทโดยประชาชนจะได้รับประโยชน์กว่า 563,239 ครัวเรือนพื้นที่ได้รับประโยชน์กว่า 134,620 ไร่แล้วก็จะเกิดการจ้างงานรวมไปถึงพื้นที่ การเพิ่มปริมาณน้ำได้ถึง 221.46 ลูกบาศก์เมตรต่อปีด้วยโดยนายกรัฐมนตรีได้กล่าวบอกว่าจากข้อมูลที่ได้รับฟังเนี่ยนะคะ จะเห็นได้ว่าโครงการดังกล่าวสามารถช่วยเหลือประชาชนได้เกือบ 100,000 ครัวเรือนก็ถือเป็นตัวเลขที่น่าชื่นชมแล้วก็สะท้อนให้เห็นถึงประโยชน์ของโครงการได้อย่างทั่วถึงอีกทั้งโครงการนี้ยังเป็นหนึ่งโครงการตามแนวพระราชดำริซึ่งให้ความสำคัญกับเรื่องของน้ำหนึ่งในปัจจัย4ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของทุกคน อีกทั้งยังช่วยทำให้พื้นที่ประสบปัญหาภัยแล้งขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรมีน้ำใช้อย่างเพียงพอสามารถลดต้นทุนในการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในการซื้อน้ำอุปโภคบริโภค หรือต้นทุนทางการเกษตรซึ่งนับว่าเป็นการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนค่ะแล้วก็สำหรับงบประมาณในการกระตุ้นเศรษฐกิจรัฐบาลให้ความสำคัญกับการลงทุนด้านทรัพยากรน้ำเนื่องจากเป็นการวางรากฐานที่มั่นคงให้กับประชาชนทั้งในระยะสั้นกลางและยาวไม่ใช่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้าเท่านั้นแต่ยังช่วยส่งเสริมความมั่นคงและความยั่งยืนในอนาคตด้วยนั่นเองค่ะก็ติดตามภารกิจตั้งแต่เช้านะคะถ้าติดตามเพจของเรากันอยู่นะไม่ว่าจะเป็นเพจสวท.พัทลุงกรมประชาสัมพันธ์ก็จะลงภารกิจของท่านนายกไว้ให้ได้ติดตามกันอยู่ตลอดนะคะ ก็เห็นภาพบรรยากาศแล้วก็การไลฟ์บรรยากาศการลงพื้นที่ ด้วยนะคะที่บ้าน หนองบัว หิ่ง อำเภอห้วยกระจก เขาบอกว่าที่เนี่ยเดิมทีเนี่ยก็ เป็นพื้นที่ที่ประสบภัยแล้งซ้ำซากมาอย่างยาวนานเทศบาลตำบลสะ ลงเรือ เคยแก้ไขโดยจัดส่งน้ำด้วยรถบรรทุกแต่ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการต่อมากรมทรัพยากรน้ำบาดาล ได้สำรวจแล้วก็พบแหล่งน้ำบาดาลขนาดใหญ่ที่สามารถพัฒนาเป็นระบบประปาได้แต่พื้นที่ดังกล่าวเป็นที่ดินของเอกชนไม่สามารถใช้งบประมาณจัดซื้อได้ตามระเบียบราชการ อย่างไรก็ตามข้าราชการผู้นำท้องถิ่นประชาชนในพื้นที่ได้ร่วมกันบริจาคเงินกว่า2ล้านบาทค่ะเพื่อจัดซื้อที่ดินแล้วก็ถมดินให้สูงขึ้นก่อนเสนอโครงการแล้วก็ได้รับงบประมาณเมื่อกลางปี 2565 นะคะท่านก็ไปดูเรื่องน้ำล้วนๆเลยนะสำหรับพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะก็เข้าไปติดตามรายละเอียดความคืบหน้าแล้วก็บรรยากาศได้นะคะทุกคนฝากติดตามด้วยนอกเหนือจากเพจแล้ว TikTok ของสวทด้วยนะ Radio Thailand พัทลุงเข้าไป search หาได้เลยเป็นรูปโลโก้สีชมพูนะคะก็จะได้ติดตามทุกประเด็นข่าวสารความเคลื่อนไหวในพื้นที่นะคะ